จอดเดี๋ยวนี้เลย
เธอฟังฉันนะ
ไม่เธอแหละฟัง ฉันจะไม่ทิ้งพ่อเด็ดขาด
ตรึงแนวรถไฟ ปิดกั้นสะพาน
อยากจะเป็นคนจริงต้องอดทน อดทนที่จะเฝ้าดูและรอปกป้องผู้คนอยู่หลังฉากทำเพื่อชาติและพระเจ้าพร้อมที่จะปิดทองหลังพระ ไม่มีหรอกเอเลี่ยนฝ่ายธรรมะหรือเอเลี่ยนฝ่ายอธรรมเยเกอร์มีแต่พวกเรากับพวกมัน และแกเลือกพวกมัน
แน่อยู่แล้ว
เจ้าช่วยชีวิตมนุษย์ก่อนจะคิดช่วยชีวิตตนเองลดเกียรติศักดิ์ศรีเผ่าพันธุ์เรา
ไม่เคยเชื่อฟังเลยไม่เคย
ข้าสั่งเจ้าแล้วนะ
ออกไปจากนี่ เข้าไปเข้าไป แกน่ะ เฮ้ย
ออกไปจากนี่นี่สังเวียนของข้า เวรของข้าต่างหาก ซึ่งพวกเจ้าจะต้องตาย
ไป ไป
มาเลยมาเลย เย้คุณนักฆ่ากระจอกที่เป็น เอาเลย
หลบออกไปทั้งหมดเลย
แล้วก็ test แล้วก็ test แล้วก็ test
ไปเลย
เห็นหน้าข้าแปลว่าชีวิตเจ้าจบ
มาเลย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  เย้
สมศักดิ์ศรีที่ข้าเลือก
ยังดีใจไหมที่คบกัน
ชั่วนิรันดร์
ไว้เลยข้าจะจุดระเบิดของ lockdown เกาะแน่นๆ เราต้องได้เจอกันอีกแน่พลาย เพราะข้ายังคงอยู่
คุ้มมากได้เป็นฮีโร่ของลูก
พ่อเป็นอยู่แล้ว ตลอดชีวิตหนู
รักลูกนะ
หนูก็รักพ่อ
กลับบ้านไปเรียนให้จบได้ไหม
ค่ะพ่อ
แกคบได้ไอ้หนู ผมคบได้ แกคบได้ แกคบได้ไอ้หนู
เราไม่มีบ้านแล้วพ่อ
ผมคบได้
ระเบิดไปแล้ว
เออ ฉันก็พอช่วยได้นะเรื่องนี้
เอาผู้กล้ามาเป็นเมีย ทั้งหมดเป็นอิสระ ข้ายินดีข้างหลังเจ้าเสมอสไป
คิดถึงผมไหม
ไม่
เมล็ดพันธุ์นี้เป็นของผู้สร้างพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นใคร ราคาค่าหัวข้ายังคงอยู่ ทุกชีวิตต้องเสี่ยงไปด้วยถ้าข้าอยู่ที่นี่ จึงขอนำมันไปเก็บยังที่เร้นลับ
เราจะได้เจอนายอีกไหม
แค่เจเกอร์ข้าก็ไม่รู้ แต่เมื่อใดที่เจ้าแหงนดูดวงดาว ถือส่วนหนึ่งบนนั้น คือจิตวิญญาณของข้า จงปกป้องครอบครัวนี้ออโตบอท เยี่ยงเขาปกป้องเรา จงปกป้อง ศักยภาพของพวกเขา มีมากปริศนาในจักรวาลที่เราไม่อาจจะไขคำตอบ และพวกเราเป็นใคร และใยจึงมาที่นี่ มิใช่หนึ่งในนั้น คำตอบเหล่านั้นอยู่ในตัวของพวกเรา ข้าคือออปติมัสพราม ขอส่งสารนี้สู่เหล่าผู้สร้างข้า อย่ามาวุ่นวายกับดาวเคราะห์